วันนี้พามาเก็บฟิกสายพันธุ์ LS Yugo อีกแล้วนะคะ วันนี้สุกพร้อมกัน2ลูกเลยนะคะ มาดูความสมบูรณ์ของลูกกันนะคะ ว่าจะประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ คือให้ลูกสมบูรณ์มากนะคะ ประมาณ4เซน 4-5 เซนนะคะ ลูกนี้ ลูกโตมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์ LS Yugo นะคะ เป็นสายพันธุ์ลูกดกลูกโตนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บสดๆจากต้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกคือโตมากนะคะ สุกพร้อมกัน2ลูกเลยค่ะวันนี้ ลูกโตๆแบบนี้กันเลยค่ะ ดูสีผิวนะคะ ผิวคือสวยมากนะคะ ผิวสวยลูกโตนะคะ ประมาณ 4-5 เซนได้นะคะ ความสมบูรณ์ของนางนะคะ รสชาติคือหวานฉ่ำนะคะ สุกคาต้นค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ Black Madeira นะคะ ลูกนี้ก็คือ สีจะเข้มๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับ Black Madeira ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์คาวาเรียนะคะ คาวาเรียก็จะลูกเล็กนิดนึงนะคะ นี่ก็คือสายพันธุ์คาวาเรียนะคะ มี2ลูกนะคะ นี่ค่ะ สายพันธุ์คาวาเรียลูกก็จะดกเหมือนกันนะคะ ลูกก็มีติดทุกข้อใบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะสำหรับสายพันธุ์คาวาเรียนะคะ และช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ วันนี้เก็บได้3สายพันธุ์นะคะ มี LS Yugo สีเหลืองๆลูกโตๆ2ลูกนะคะ แล้วก็มีคาวาเรีย2ลูก และอีกลูกสีเข้มๆนะคะ ก็คือ Black Madeira นะคะ ฟิกนะคะ ลูกสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เก็บได้ทั้งหมด5ลูกค่ะวันนี้